น่าจะได้เป็น
ท่านชัยณรงค์ กาญจนกันโห ท่านพัฒนาการจังหวัดชัยนาทกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ของการจัดโครง
เชิงปฏิบัติการส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยในวันนี้ครับ ส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย ในการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย จัดทำแผนพัฒนาภาครัฐและภาคเอกชนขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิบหกถึงสิบเจ็ด รายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติ
ยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยในวันนี้ ภายใต้โครงการส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยในครั้งนี้ เป็นการสร้างของผลิตภัณฑ์เพิ่มช่องทางการตลาดและเป็นการเชื่อมโยง เครือข่ายให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นท่านผอ.จำเนียรพาผมไปดูเรื่องโอท็อป ที่ที่เมืองทองธานีเคยไปแล้วไม่ได้ไป แล้วรอบนี้ไปนะอย่างยกตัวอย่างเช่นไอ้เซรามิกที่คนมามาติดต่อ ให้เขาทำไอ้เขาเรียกนะเป็นแบบถ้วยที่ระลึกอะไรต่างๆยอดยอดแบบเด็ดก็ถือว่า มันเขาเรียกอะไรก็เป็นกระป๋องกระป๋องอะมีคนสั่งจอง โอ้โหออเดอร์เป็นเป็นแสนแสนเลยนะการมีการเขาเรียกนะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจได้เลยแต่ตอนนี้เราเราผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะมันก็จะไปได้อีกไกลนะครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับก็
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทภาพที่สามกด love ค่ะ
สั่งได้หมด
ค่ะ
ถือไม้ถือไม้
ลำดับต่อไปนะจะเป็นการแสดงพลังนะคะของพวกเรายกมือขวาขึ้นค่ะ
สู้ไหมน้องแอม
พวกเราแสดงพลังกิจการอาหารปลอดภัยหน่อยว่าจะไปคว้าเงินล้านเหมือนกับโอท็อปเนาะสู้ไหมสู้สู้ไหมคะสู้โอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ